ไม่มีอะไรจะพูดเลยนะครับ นี่ตอนนี้อยู่เขาหลวงสุโขทัย อุทยานแห่งชาติรามคำแหง จังหวัดสุโขทัยนะฮะ ก็ตอนนี้อยู่ภูกา ตอนนี้เราเดินมาจากลานกลางเต็นท์ มาประมาณสักหนึ่งกิโลกว่าได้ อ่า เดี๋ยว ดูตรงนู้นนะฮะ ตรงนู้น เขาตรงนู้นเป็นยอดที่เราเดินมาหนึ่งกิโลเมตร แล้วเราก็ลงไหลลงไป เราไม่ได้มาทางที่เป็นก้อนหินใหญ่ๆ โอ้ยโทษที <laughs> ตรงนู้นนะครับ เราเดินจากตรงนู้น เราก็ เอามุมนี้ดีกว่า เราเดินเลาะไหลเขามา อ้อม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 มา มาขึ้นหนึ่ง สอง อ่า ตรงนี้ที่เรามานะครับ ประมาณหนึ่งกิโล จากจุดตรงนั้น ถึงภูกา เขาหลวงสุโขทัย อุทยานแห่งชาติ รามคำแหง ข้างล่างก็ เป็นหน้าผาแล้ว สุดยอดครับ เดินมาตะเข็บ เอ้ย เหน็บกิน จนกว่าจะมาถึง ขอแรงพี่ๆเขาช่วยเหลือ ระหว่างทางด้วย ขอบคุณครับพี่ <laughs>